สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ All New MU-X 2022 นะครับ รถใหม่ป้ายแดงๆเลยนะครับ เนี่ย สำหรับ All New MU-X คันนี้นะครับ ติดตั้งจอนะครับ เป็นจอ Android นะครับ ขนาด 9 นิ้วจาก ZionPlus นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะครับ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาเลยนะครับ ตัวนี้ ติดตั้งเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ มีโลโก้ Isuzu ให้ด้วยนะฮะแบบนี้ฮะ หน้าจอฟีเจอร์ใช้งานแบบล้ำๆฮะ สตาร์ทเครื่องขึ้นมาก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้นะฮะ พอเราเปิดไฟเลี้ยวนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้ดูฮะ พอเปิดไฟเลี้ยวโชว์นะฮะ บนหน้าจอโชว์แบบนี้เลยฮะ นี่ครับ เป็นรูปรถแบบนี้นะฮะ โชว์ว่าเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายมืออยู่นะฮะ ส่วนนี้ Around View นะฮะ รอบคันนะครับ โชว์สถานะกล้องรอบคัน อันนี้เป็นกล้องเฉพาะด้านซ้ายนะครับ เป็นแบบ 3D นะฮะ หรือ 3 มิตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวเปิดฝั่งขวาบ้างนะครับ รูปรถแสดงผลนะครับ ไฟเลี้ยวด้านขวาแบบนี้นะครับ มีเส้นให้ด้วยนะฮะสำหรับ กล้องหน้านะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราตัด เรียบร้อยนะครับ มาโชว์หน้าจอแบบนี้ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยดูฮะ พอเข้าเกียร์ถอยเราจะเห็นว่านะครับ ด้านหลังมีเส้นนะครับขึ้นนะครับ เป็นกล้องหลังนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ฮะ Around View รอบคันก็ยังคงแสดงผลนะครับ กล้องข้างซ้ายขวาหน้าและหลังนะครับ เราสามารถปิดเปิดเส้นได้ด้วยนะครับ ปิดเปิดเส้นได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้เวลาเรา ใช้งานนะครับ บางคนไม่ชอบบางคนชอบแล้วแต่นะครับ พอเราตัด กล้องถอยนะครับ นี่ฮะปลดเกียร์ถอยจะเป็นกล้องหน้าแบบนี้นะฮะ ส่วนด้านหน้านี่เราสามารถเซตค่านะครับ ตัวเลนส์หน้าของกล้องสามารถเรียกดูผ่าน 360 องศาตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ แบบนี้ครับ เราสามารถปรับเส้นให้ wide ได้แคบได้ สูงต่ำได้นะครับ ตัวนี้ นะฮะ โอเคนะครับ 3D ก็สามารถเรียกได้แบบนี้ฮะรอบคัน ให้หมุนนะครับ ให้เราดูว่ารอบคันมีอะไรนะครับ กีดขวางนะครับ ได้เลยนะครับ สามารถทัชบนหน้าจอแบบนี้ได้นะฮะ นี่ฮะ ขึ้นลงแบบนี้ให้เห็นแบบรอบตัวเลยนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับผมทัช หมุนแบบนี้เลยนะครับ อาจจะปรับแสง ค่อนข้างจะรวดเร็วนะฮะเพราะกล้องมันโชว์สถานะนะครับ แบบนี้ฮะ นี่ครับ ปรับได้นะหมุนได้ฮะ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กล้อง 3D นะครับ สามารถใช้ในขณะรถวิ่งก็ได้ รถจอดก็ได้ได้หมดนะครับ การเรียกดูแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเรียกดูแล้วกล้องจะตัดอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับกล้อง 360 องศานะครับ ในจอ Android ขนาด 9 นิ้วจาก ZionPlus นะครับ นี้เราจะมาดูการเชื่อมต่อนะครับ ในส่วนของ แอปพลิเคชันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะใส่ซิมได้นะครับ พร้อมกับ ที่จะ มีการบันทึกนะครับในเก๊ะนะครับ เราจะใส่ให้ดูนะฮะ ในเก๊ะอันนี้นะครับ ก็จะมี การประกอบไปด้วยนะครับ USB นะฮะนี่ฮะ มี USB แล้วก็มีช่องใส่ซิมนะครับ ตัวนี้เป็นช่องใส่ซิมนะครับ เราสามารถใส่ซิมเน็ตได้โดยที่ไม่ต้องปล่อยสัญญาณ hotspot นะครับ มี USB อีก 3 หัวนะฮะ สามารถที่จะใส่แฟลชไดรฟ์อันนี้เป็นใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ เพื่อทำการบันทึกนะครับ กล้องรอบคันลงในแฟลชไดรฟ์อันนี้นะครับ มีการเก็บข้อมูลไว้ได้เลยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยง่าย ๆนะครับ พอเราเชื่อมต่อสัญญาณเน็ตนะครับ โดยการปล่อยซิมเน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับมี Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ดู YouTube ได้ดู Netflix ได้ด้วยนะฮะ เนี่ยการ touch ลื่นไหลนะทีนี้เป็นแรม6นะฮะ ROM 128 นะครับ หน้าจอเป็น IPS แท้นะครับ ชัดแบบตาแตกเลยนะฮะเรียกว่าชัดตาแตกนะครับ ภายในค่อนข้างจะมืดนะครับ มีการปรับแสงตลอดเวลาเลยนะครับ เป็นระบบสั่งเสียงด้วยนะครับตัวนี้ ดูช่องแต่งรถน้าด้วยนะฮะ นี่ครับฝากช่องแต่งรถน้าแด่มไว้ด้วยนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับ จะให้ดูสักหนึ่งคลิปนะ วิดีโอครับ ดูว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับ ตัวนี้มีคนถามมานะครับว่า control พวงมาลัยนะครับ ยังคงใช้งานได้ไหมครับนะ ใช้ได้ครับ นี่ฮะ ยังคงใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นการรับโทรศัพท์นะครับ วางโทรศัพท์นะครับ เร่ง volume นะฮะ เบานะครับ เลื่อน track นะครับเนี่ยฮะเลื่อนได้เลยนะครับ back นะครับได้เลยนะครับ ครบชุดนะฮะ เล่นกันแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ ความปลอดภัยรอบคันนะครับ พร้อมกล้องบันทึกแล้วก็หน้าจอ Android นะครับ 9 นิ้ว พร้อม ความสมบูรณ์แบบนะครับ ครบครันในเรื่องของความบันเทิงนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ หรือในช่องทาง YouTube Studio นะฮะทักกันเข้ามาได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ